มาแนะนำอีกหนึ่งแอปพลิเคชัน AI ให้กับเพื่อนๆคนตาบอดที่ใช้งาน iPhone กันอยู่นะครับ ต้องบอกว่าแอปนี้ชื่อว่า
HelpUSee แตะสองครั้งเพื่อเปิด
HelpUSee คือแอปนี้เขาบอกว่าทำเพื่อคุณแม่ น่าจะคุณแม่มองไม่เห็นก็เลยเกิดการพัฒนาแอปนี้ แล้วเป็น AI ที่มีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูง คอยอธิบายสิ่งต่างๆรอบตัวเราเนี่ยครับผม โดยใช้เสียงที่มาจากบน iPhone คุณใช้ iPhone ภาษาอะไร เขาก็จะดึงเอาเสียงนั้นมาใช้งาน อย่างเช่นตอนนี้ผมใช้ iPhone เป็นเมนูภาษาไทยนะครับผม เข้าไปเนี่ย กดติดตั้งแป๊บเดียวเลยเป็นแอปฟรี แล้วก็เขาบอก unlimited <laughs> unlimit unlimit ด้วยนะครับในการใช้งาน 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป เขาจะเตือนให้เราดาวน์โหลดโมเดลเสียงครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้ง และต้อง
HelpUSee
HelpUSee
เนี่ยครับ
กำลังโหลด
HelpUSee กำลังโหลด
สัมผัสหน้าจอ และดู
ถ่ายภาพหน้าจอ ปุ่ม
ซึ่งของผมเนี่ยเข้ามาแล้วแล้วก็ดาวน์โหลดโมเดลเสียงเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ไม่ต้องมีการเชื่อมต่อเครือข่ายใดๆ โมเดล AI เนี่ย ถูกโหลดครั้งเดียวผ่าน Wi-Fi ต้องผ่าน Wi-Fi นะครับ คุณก็เข้ามาปุ๊บก็กดที่จะดาวน์โหลดให้เรียบร้อย เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วครั้งต่อๆไปปุ๊บก็ใช้งานได้เลยโดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตใดๆทั้งสิ้น ซึ่งผู้พัฒนาบอกว่าทำเพื่อแม่ โอ้โห ขอบคุณมากเลยว่าผมเองก็ได้ประโยชน์ในการใช้งาน เดี๋ยวเราลองเราจะอยู่ที่ปุ่ม
ถ่ายภาพหน้าจอปุ่ม
เนี่ยถ่ายภาพหน้าจอปุ่มนะครับ เราก็1นิ้วแตะ2ครั้ง เขาน่าจะใช้กล้องหลัง เขาจะขออนุญาตเข้าถึงกล้อง เราก็กดอนุญาตไปนะครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้ง
ถ่ายภาพหน้าจอ
แล้วก็1 2
ภาพแสดงห้องที่มีแผ่นพลาสติกสีเขียวบนหน้าต่าง เก้าอี้ และชั้นวางหนังสือที่เต็มไปด้วยหนังสือ
เนี่ยแล้วถ้าเป็นทางเนี้ย1นิ้วแตะ2ครั้งต่อ
ตู้ โต๊ะทำงาน
ภาพแสดงห้องที่มีแถวของตู้เก็บเอกสารไม้เรียงเป็นแถวบนผนัง ห้องดูเหมือนจะเป็นสอนิคหิตสระอานักงาน หรือพื้นที่จัดเก็บ
สระอำยังมีปัญหา แต่เพื่อนๆสังเกตไหมมันเร็วนะ คราวนี้หันมาทางผมมั่ง กับคนตาบอดตาใสอย่างผมนะครับปุ๊บ
ตู้โต๊ะทำงาน นาฬิกา ผู้ใหญ่
หันไปทางอื่นได้ละ
ภาพแสดงบุคคลที่สวมเสื้อยืดสีขาวที่มีข้อความ หรือลวดลายอยู่ โดยเอียงศีรษะไปด้านข้างเล็กน้อยพื้นหลังดูเหมือนจะเป็นสถานพยาบาล
สังเกต
อาจเป็นโรงพยาบาล หรือคลินิก
ไม่ใช่ คือก็ต้องบอกว่าเป็นการอธิบายได้อย่างรวดเร็วเนี่ยเราลอง1นิ้วแตะ2ครั้งใหม่นะครับปึ๊กปึ๊ก
นาฬิกา ผู้ใหญ่ชั้นหนังสือ
1
ประตูเก้าอี้
2
ไม้แปรรูป
ภาพแสดงโถงทางเดินที่มีประตูไม้
3
โต๊ะพร้อมเก้าอี้ และกอนิคหิตสระอาแผงพลาสติกสีเขียว
กำแพง ก็ถือว่าเป็นแอปหนึ่งที่เอาไว้ถ่ายแล้วก็ให้อธิบายสภาพแวดล้อมเนี่ยอย่างมุมนี้1 2เคาะ
ชั้นหนังสือ ประตู เก้าอี้ไม้
1
แปรรูป ไม้แปรรูป
สอนิคหิตสระอานักงานขนาดเล็กที่มีกล่องไม้ซ้อนกันในแนวตั้ง
สำนักงานขนาดเล็ก เนี่ยคือ ถือว่าเป็นอีกแอปหนึ่งที่น่าสนใจใช้งานไม่ยาก เพราะว่าเราจะมีแค่ปุ่ม
ปุ่มไม้สอนิคหิตสระปุ่มไม้แปรรูป
เนี่ย ปุ่มคุณจะอยู่ที่คือจริงๆอยู่ที่ตรงไหนก็ได้เนี่ยคุณก็เคาะไปนะครับผมก็จะเนี่ยอย่างเช่นผมอยู่ตรงไหนเนี่ย
สอนิคหิตสระอานักงานขนาดเล็กที่มีกล่องไม้สอนิคหิตสระอานักงานขนาดเล็กที่ปุ่ม
ลองเคาะ คือเขาก็จะถ่ายภาพเสมอแล้วก็
ภาพแสดงห้องที่มีผ้าม่านสีเขียวปิดหน้าต่าง
ตอบภายใน2 วินาที
ห้องยังมีชั้นวางหนังสือที่เต็มไปด้วยสิ่งของต่างๆ รวมถึงหนังสือ และเก้าอี้สีนอโทนิคหิตสระอาเงิน
เพราะ โอ้
ผนังดูเหมือนจะทาสีด้วยสีอ่อน
สระอำไม่ค่อยดีนะ
และมีประตูปิดอยู่ในพื้นหลัง
แต่ข้อดีของแอปนี้คือ Unlimit สำหรับเพื่อนๆคนตาบอดนะครับแล้วก็สิ่งที่ดีงามคือเขาเป็นโมเดลที่ใช้ในตัวเครื่องเลยคือใช้แบบออฟไลน์เลยดังนั้นไม่มีการต่ออินเทอร์เน็ตความเป็นส่วนตัวจึงสูงมากแต่ลองกับตัวอักษรแล้วไม่ค่อยได้อ่านตัวอักษรเอาไว้บอกสภาพแวดล้อมต่างๆแล้วกันก็เข้ามาง่ายๆก็1นิ้วแตะ2ครั้งตรงไหนก็ได้บนหน้าจอก็จะถ่ายทันทีเนี่ยผมตึ๊กๆเนี่ย
ชั้นหนังสือม่านชั้นหนังสือตู้ม่านหน้าต่าง
ไม่รู้คุณจะอยู่ที่ไหนคุณก็
ภาพแสดง
ไม้แปรรูป
และตอบเร็วมาก
ห้องที่มีหน้าต่างปกคลุมด้วยผ้าทูนสีเขียว
อ่ะ เอาออกมานะครับคุณเพียงแค่ไปหาแอป
โฮม ดอก หน้าที่7 HelpUSee แต่ 2 ครั้งเพื่อเปิด
Help You See เนี่ยครับตัวสะกดนะครับไปค้นหาตัวตรงนี้ใน App Store ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตก๊อปตัวนี้ไป
คัดลอก HelpUSee ไปยังคลิปออร
ไปที่
การตั้งค่า App Store แต่ 2ครั้งเพื่อเปิด
App Store นะครับ แล้ว1นิ้วแตะ3ครั้งที่ไอคอน App Store แล้ว
ไอคอนแอปปุ่ม
1 นิ้วปัดขวามาที่
วิเจ็ตวิเจ็ตวิเจ็ตค้นหาปุ่ม
ค้นหานะครับเจอค้นหาแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
App Store ช่องค้นหากำลังแก้ไขเกมแอปเรื่องราวและอื่นๆโหมดตัวอักษรตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
แล้วก็ เปลี่ยนคีย์บอร์ดเป็นภาษาอังกฤษ
HelpUSee
แล้วก็วางตรงนี้วางข้อความนี้ลง
กลางข้อช่องค้นหาตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
เนี่ยครับ
ตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์ใหญ่ H Hotel
H Hotel
ตัวพิมพ์ใหญ่ H Hotel
ตัวแรกนะครับ H Hotel
E Echo
E Echo
L Lima
L Lima
P Papa
P Papa
ตัวพิมพ์ใหญ่ U Uniform
ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ U Uniform
ตัวพิมพ์ใหญ่ S Sierra
S Sierra
E Echo
E Echo
E Echo
แล้วก็ตัว E Echo ตัวสุดท้าย HELPUSEE Help You See แล้วกดปุ่ม
ค้นหา
ค้นหาที่แป้นคีย์บอร์ดด้านล่างขวามือสุดนะครับ
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึง HelpUSee ช่องค้นหาแต่2ครั้งเพื่อแก้ไข
แล้วก็ เมื่อกดค้นหาแต่ตอนนี้ต้องใช้เน็ตแล้วเนาะต้องใช้เน็ตตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะ
ยกเลิกการโฆษณาการควบรับการโฆษณาสีดาวภาพหน้าปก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 
คุณก็ปัดขวามา
HelpUSee คุณคือดวงตาของฉันช่วยเหลือคนตาบอดปุ่ม
นี่แหละครับ HelpUSee คุณคือดวงตาของฉันช่วยเหลือคนตาบอดคุณก็ปัดขวามาที่
เปิดปุ่ม
ติดตั้งหรือรับนะครับกดรับและติดตั้งได้เลยใช้ฟรีกันนะครับขอบคุณผู้พัฒนาด้วยทำเพื่อคุณแม่และทุกคนก็ได้มาใช้งานเหมือนกับคุณแม่ของคุณด้วย เป็นแอปที่เป็นโมเดล AI ที่อยู่บนตัวเครื่องของ iPhone ได้เลยบริการหมอคอม 1414 Plus นำข้อมูลมาฝากกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ HelpUSee กันครับ